มีเรื่องให้ชวนคิดครับ กระดูกคนเราเนี่ยนะฮะเวลาแตกหรือหักอะไรเงี้ยเราสามารถงอกใหม่ได้ จะกี่ครั้งก็ได้ในช่วงชีวิตเรา แต่ฟันฟันก็เป็นกระดูกชนิดหนึ่งเหมือนในร่างกายเรา แต่ทำไมฟันเราอ่ะมันถึงงอกใหม่ได้แค่ครั้งเดียวอ่ะหลุดจากฟันน้ำนมไปปุ๊บก็งอกเป็นฟันแท้ แล้วจบจากฟันแท้ถ้าหลุดแล้วไม่มีอีกเลย ถ้าเราค้นพบกลไกที่มันไปปิดกั้นสิ่งนี้อยู่ แล้วเราไปปลดสิ่งนั้นออกได้จะดีไหมครับว่าเราสามารถมีฟันที่งอกใหม่ได้ตลอดทั้งชีวิต ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ สาม ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับ เรื่องนี้กำลังจะเป็นจริงนะครับ โอ้ผมไปเจอบทความนี้ทั้งใน เว็บไซต์ต่างประเทศนะครับ พวกวิทยาศาสตร์ต่างๆ แล้วก็เจอใน The Principia ของน้องเต้เราด้วยนะครับ ก็เลยเลือกที่จะเอาของ The Principia มาอ่านดีกว่านะครับ ใน Principia เนี่ยเขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยประกอบด้วยกระดูกจำนวน สองร้อยหก ชิ้นนะฮะ โครงสร้างของกระดูกส่วนใหญ่ก็ทำจากแคลเซียม แล้วก็มีพวกแร่ธาตุและคอลลาเจนที่แข็งตัวทำหน้าที่เป็นโครงยึดทำให้เราสามารถมีกระดูกใช้เป็นแกนหลักของร่างกายได้ ฟันก็จะคล้ายๆกันครับ ฟันก็จะเป็นโครงสร้างคล้ายๆกันกับกระดูก แล้วก็มีความแข็งแรงที่สุดในร่างกายเราด้วย ฟันนี่แข็งแรงกว่ากระดูกเยอะ เราถึงบดอัดอาหารหรือบางทีเราแบบโดนอะไรมากระทบฟันเราเนี่ยมันยังไม่แตกหักง่ายๆนะฮะ แต่ ถึงแม้ว่ากระดูกและฟันมันจะคล้ายๆกันเนี่ยแต่ธรรมชาติเนี่ยดันกำหนดมาว่าฟันไม่สามารถฟื้นตัวได้เหมือนกระดูก ที่ซ่อมแซมตัวเองได้ ฟันเราหักฟันเราแตกไปแล้วมันไม่สามารถงอกขึ้นมาทดแทนได้ เรามีฟันแค่สองชุดเท่านั้นนะฮะทีมนักวิจัยจากญี่ปุ่นเขาก็เลยพยายามที่จะวิจัยเรื่องนี้นะฮะคือที่ผ่านมาเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเหมือนไปค้นพบกลไกนี้นานมาแล้วแหละ นะฮะเขาค้นพบว่ามันมีแอนติบอดีอยู่ตัวหนึ่งในร่างกายเรา ที่เป็นตัวกำหนดให้เรามีฟันแท้แค่ชุดเดียวนะฮะมันเป็นแอนตี้มันเป็นแอนติบอดีที่ชื่อว่า USAG ขีดหนึ่ง ตัวเนี้ย พอฟันแท้งอกเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นกับฟันก็ช่าง ไอแอนติบอดีตัวนี้มันจะไปยับยั้งการเจริญเติบโตของฟัน ให้หยุดอยู่แค่นั้น นะครับซึ่ง สัตว์หลายๆชนิดก็จะเป็นแบบเดียวกันนะเป็นแบบเดียวกันทีนี้ ทีมวิจัยญี่ปุ่นเขาก็เลยพยายามที่จะพัฒนาว่าทำยังไงนะ ถ้าเราสามารถไปปลดล็อกไอ้แอนติบอดีตัวนี้ได้ มันมีความเป็นไปได้ในเชิง วิทยาศาสตร์ว่าเราจะสามารถมีฟันที่งอกออกมาได้อีกหลังจากฟันแท้ไปแล้วนะฮะ ทีนี้เขาก็ไปทดลองในหนูนะฮะกับพวก สัตว์ที่เป็นมีฟันใหญ่ๆพวกเฟอร์เรตนะครับ แล้วในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมหาลัยเกียวโตได้ค้นพบว่า มันจะมีแอนติบอดีสังเคราะห์อยู่ตัวหนึ่ง ที่ชื่อว่า บี เอ็ม พี โดยปกติแล้วเราจะใช้แอนติบอดีตัวนี้ ช่วยในการรักษาโรคมะเร็ง นะครับ ค้นพบโดยบังเอิญครับว่าเจ้า บี เอ็ม พี เนี่ยมันสามารถไปขัดขวางการทำงานของ USAG หนึ่ง ที่อยู่ในร่างกายเราได้ พอมันไปขัดขวางการทำงานปุ๊บเท่ากับว่าเป็นการปลดล็อกเลยว่าฟันของเราก็สามารถงอกและเจริญเติบโตเขาก็เลยพยายามพัฒนาเจ้าแอนติบอดี บี เอ็ม พี ตัวนี้นะครับให้กลายเป็นยา แล้วก็ให้มันออกฤทธิ์ช่วย ทำให้ฟันของเราเจริญเติบโตได้ ปัจจุบันนี้มาถึงปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะฮะยาตัวนี้ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทดลองกับมนุษย์ละ คือพัฒนาจากสัตว์จนกระทั่งเห็นผลเป็นที่แน่ชัดละทีนี้เราจะทดลองขั้นสุดท้ายก็คือการทดลองกับมนุษย์โดยเขาอยู่ในการทดลองเนี่ยเขาจะใช้ทดลองกับผู้ใหญ่จำนวนสามสิบคนอายุระหว่าง สามสิบถึงหกสิบสี่ ปีที่มีฟันขาดหายไปในระบบทั้งหมดเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งซี่ การทดลองในระยะแรกเนี่ยจะดูความปลอดภัยของยาก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นจะขยายผลไปทดลองในเด็กที่มีปัญหาในการงอกของฟันแท้เออเด็กบางคนเนี่ยฟันน้ำนมร่วงแล้วฟันแท้ไม่ขึ้นก็มีนะฮะมันน่าจะเกิดจากแอนติบอดี USAG หนึ่ง เนี่ยมันทำงานเกินเหตุไปหน่อยนะฮะคือยังไม่ถึงรอบที่จะต้องแอนตี้เลยดันแอนตี้ไปก่อนแล้วนะฮะถ้าหากยาตัวนี้สำเร็จลุล่วงออกมาในการทดลองได้ดีนะครับคาดว่า ท่านใดก็ตามที่มีปัญหาเรื่องฟันฟันหลอฟันผุฟันห่างฟันแหว่งแล้วไม่อยากใส่ฟันปลอมอยากได้ฟันแท้งอกออกมาใหม่ ฟังเลยเขาบอกว่ายาตัวนี้คาดว่าจะถูกใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ในปี สองพันสามสิบ นี้เอ้ยนี่ปีนี้ สองพันยี่สิบห้า แล้วอีกห้าปีเองนะฮะรออีกนิดเดียวเดี๋ยวก็ได้ใช้กันแล้วนะฮะซึ่งจะถือว่านี่คือครั้งแรกเลย ในทางชีววิทยาที่เราสามารถทำให้ฟันงอกใหม่หรือซ่อมแซมตัวเองได้โอ้โห สุดยอดมากๆเราจะมีฟันเต็มปากกันแล้วเนี่ยผมเองก็มีฟันหลอนะผมมีอยู่ตรงข้างนี้โชคดีมันอยู่ในกระพุ้งแก้มมองไม่เห็นนะคืออยู่ดีๆฟันมันก็แตกไปเลยนะฮะแต่ว่าไอ้ตัวรากฟันกับฐานฟันมันยังอยู่ มันก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังพอได้นะฮะส่วนฟันอื่นๆเนี่ย เออผมโชคดีมากนะผมเกิดมาผมไม่มีฟันคุดฟันกรามผมไม่มีฟันคุด เป็นคนที่ไม่เคยผ่าฟันคุดเลยโชคดีมาก คือมันขึ้นแล้วมันเรียงตัวกันสวย แล้วสุดเหงือกพอดี ไม่โยไม่ไม่ไม่แทงผิดพลาดอะไรเงี้ย เออ โชคดีมาก ไม่งั้นนะ ก็ลำบากเหมือนกันนะฮะ แต่ฟันแท้เนี่ยเพิ่งหลุดไปซี่เดียว ในอนาคตเนี่ยถ้าห้าปีผ่านไปแล้วยังมียาตัวนี้ออกมาได้ เผลอๆอาจจะช่วยฟันซี่อื่นๆที่กำลังจะหลุดตามไปในอนาคตได้เพราะอายุเยอะแล้วนะฮะ ส่วนใครที่ฟันหลุดฟันหลออยู่ รอดูเลยครับ โอกาสของเรามาแล้วครับ
ล้ำหน้าโชว์